ครับก็มาถึงช่วงที่ 4 ช่วงสำคัญนะครับ ที่ผมบอกว่าชีวิตของคนเราเนี่ยการเข้าถึงเป้าหมายก็ถึงความสำเร็จเนี่ยมันจะมาจาก 4 องค์ประกอบนะครับ 1 ขยัน 2 ฉลาด 3 สุขภาพ 4 โชคขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ ต้องผสมรวมกันอย่างเหมาะสมดังลงตัวได้ถึงจะไปได้ถึงเป้าหมายนะครับ มือนี้ขยันไหมมือนี้ฉลาดไหมสุขภาพเป็นอย่างไร โชคลาภมีไหมนะครับ เรามาดูนะครับ ทั้งหมดดูได้จากในมือนะครับ ขยันฉลาดสุขภาพโชคนะครับ อย่างนี้นะครับ เรามาดูที่มือซ้ายก่อนนะครับ ขยันเป็นยังไง โดยภาพรวมแล้วมือนี้ขยันนะครับ เพราะว่าเป็นมือที่ผิวแข็ง มือมีพลังสีสดใสนะครับ มือมีเนินในมือเต็มนะ แล้วก็โซนเนี้ยเขาเรียกว่าโซนพลังนะครับ ก็ยังเต็มเปี่ยมนะครับ เนินศุกร์ก็ยังดี เนินพฤหัสก็มีเป้าหมายชีวิตดีนะครับ แผนความขยันจึงไม่มีปัญหานะครับ ความฉลาดนี่สุดยอดแล้วนะครับ มือนี้เส้นสมองดีมากนะครับคือธรรมชาติของเส้นสมองอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นสมองที่มีคุณภาพดีนะครับ นะ แต่เพียงแต่ว่าเป็นคนที่เส้นชีวิตกับเส้นสมองเกิดห่างกันค่อนข้างมาก ตรงนี้คือเป็นความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นความกล้า ความ เข้าถึงใดๆก็แล้วแต่นะครับ การเป็นผู้นำความทาง ความคิดการเป็นผู้นำในการตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่นะครับ เป็นคนกล้าพูดง่ายๆเป็นคนเชื่อมั่น แต่ทีนี้ความกล้าความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็มีข้อด้อยอยู่บางอย่างเหมือนกันนะบางทีถ้ามั่นไปมากไปเนี่ยกลายเป็นว่าจะเป็นคนดื้อไป อาจจะขาดการพัฒนาขาดการรับฟังผู้อื่นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะ กลายเป็นข้อด้อยได้ถ้าหากเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ แต่โอเคละ ตรงนั้นเราก็พัฒนาแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าคุณลองดูนะครับว่าบางที คือคนกล้าเนี่ยข้อดีคือเป็นคนสำเร็จได้ง่าย แต่ข้อด้อยคือนั่นแหละบางทีกล้ามากไปก็เสียแบบหนักๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของคุณเนี่ยมีเส้นที่มีโอกาสเสียก็คือที่ผมบอกว่าเนี่ยเสียหาย1 2นะลงร่องเนี่ยก็ลงทุนมากไปด้วยนะครับ นะสองตำแหน่งเนี่ยทำให้คุณพลาดได้นะครับ มาประกอบกับเรื่องของความกล้าความเชื่อมั่น3ตำแหน่งพอดีนะมาสนับสนุนกันพูดง่ายๆว่าเป็นคนขับรถเร็วถ้าเร็วมากนะครับ ก็จะชนกันหนักเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ3ตำแหน่งเนี่ยพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับวางแผนให้ดีๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งช่วงอายุ38ถึง39เนี่ยเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อนะครับ โอเคนะ อันนี้ธรรมชาติของคุณ ทีนี้มาดูโชคนะครับ ถ้ามีโชคก็จะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าโชคไม่ดีก็จะเหนื่อยนะครับ โชคคืออะไร โชคคือโอกาส โชคคือสิ่งที่มันมา ทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ง่ายกว่านะครับแต่ผมพูดถึงขยันได้ฉลาดผ่านสุขภาพโดยรวมก็โอเคนะครับยกเว้นที่ผมบอกว่าเส้นชีวิตตรงนี้มีเรื่องไตเรื่องกระดูกหลังเรื่องระบบสืบพันธุ์ต้องให้ความสำคัญนะครับตอนนี้สีเส้นชีวิตค่อนข้างจะเครียดนะครับก็คือสีตรงตำแหน่งที่เห็นไหมครับจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับสีมันจะไม่ค่อยสดใสนะครับก็คือสุขภาพร่างกายมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับเรื่องกระเพาะอาหารเรื่องความเครียดเรื่องอะไรแล้วแต่มันก็จะส่งผลมาที่สีที่เส้นนี่แหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ขยันได้ฉลาดผ่านสุขภาพโดยรวมก็ใช้ได้นะครับแต่ทีนี้ว่า ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยขยันฉลาดสุขภาพครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งจะมาจากโชคคำว่าโชคคือโอกาสหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับโชคคือโอกาสโอกาสบางอย่างมาจากธรรมชาติเลยมาจากครอบครัวมาจากฐานบุญคนอื่นๆอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับบางคนมีเส้นโชคมาแล้วก็คือแสดงว่ามีฐานบุญดีถ้าไม่มีเส้นโชคเราสร้างเอาเองได้นะครับโชคครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งนะครับหมายว่า คนมีโชคอยู่แล้วในมือก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าคนไม่มีโชคในมือหรือโชคไม่ดีในมือเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับก็คือเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงนะครับโชคคือโอกาสโอกาสเราสร้างเพิ่มเติมได้ความขยันความฉลาดความสามารถเราเพิ่มเติมได้นั่นก็คือโชคนะครับอะไรที่เป็นโชคเราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้จากตัวเราการเรียนรู้การเปิด ตัวเข้าไปพัฒนาตัวเองดังนั้นนะครับ อ่ะมาดูว่าโชคคุณมีไหมโชคคุณเส้นนี้นะครับวาสนาคุณมาถึงตอนนี้ขาดนะครับแต่การขาดนี้คือขาดเพื่อการเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามีเส้นต่อเนื่องเข้ามาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าชีวิตคุณอาชีพการงานคุณก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนก็ไปต่อได้นะครับ เส้นอาทิตย์ก็เด่นนะครับถือว่าใช้ได้นะครับแต่ทีนี้ให้ต้องระวังเส้นนี้นะครับเรื่องกู้ยืมเรื่องการใช้เครดิตเรื่องนิติกรรมสัญญาเพราะมีเส้นเสียหายอยู่ตรงนี้นะครับต้องระวังนะครับ โอเคนะตรงนี้ใช้ได้ละนะครับ โชค แม้จะขาดแต่ก็ยังมีตัวแก้ไขได้อยู่นะครับไปดูมือขวานะครับ มือขวานี้ใช้ได้แล้วนะครับมือขวามีโอกาสประสบผลสำเร็จได้เพราะว่าเส้นวาสนาไม่ขาดเลยขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็มีกากบาทอยู่ตรงกลางมือด้วยนะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือแคล้วคลาดคุ้มครองอะไรที่มันหนักๆก็จะผ่านไปได้แล้วก็มีเส้นโชคลักษณะโชคลาภหรือความสำเร็จในเชิงแบบพิเศษพิเศษเข้ามาเติมให้ด้วยนะครับชีวิตนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรอหน่อยนะครับอายุ44นะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับก็จะผ่านพ้นจะเข้าถึงความสำเร็จได้แบบพิเศษพิเศษแต่อย่าลืมนะครับของคุณอย่าทุ่มโถมมากเกินไปและที่สำคัญอย่าใช้เครดิตเกินตัวนะครับโอเคมือนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแก้ปัญหาได้นะครับให้ผ่าน38 39ไปให้ได้นะครับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นแล้วนะครับ นะแล้วก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพด้วยเพราะว่ามือซ้ายเส้นชีวิตขาดตรงตำแหน่งนั้นนะครับ ความกล้าความเชื่อมั่นบางทีก็ทำให้เราขัดแย้งเรื่องคู่เรื่องบริวารด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับฝึกปรือฝึกฝนให้อยู่ในความเย็นให้มากนะครับความรอบคอบให้มากขึ้นนะครับโอเคความสำเร็จมีได้นะครับให้ผ่าน38 39ไปก่อนนะครับอายุ43 44ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูคำถามอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ